بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติ ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ให้ ภารกิจที่ดีแบบนี้เกิดขึ้น กว่าที่จะ มีภารกิจดีๆแบบนี้เนี่ยก็มีอุปสรรคเยอะ นะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ผมมาถึงช้าไปนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีรายการแบบนี้ที่จะต้องมีโปรเจคเตอร์มีการ ถ่ายคลิปวิดีโอ มีคลิปวิดีโอเปิดให้พี่น้องได้รับทราบด้วยเนี่ยมันต้องมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า เผอิญเมื่อคืนนี้ดึกไปนิดหนึ่งมีศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย กลับไปถึงบ้านประมาณตีหนึ่งแล้วก็ตีสี่ก็ขึ้น ทบทวนดูเนื้อหาที่จะได้ นำเสนอแก่พี่น้องในในวันนี้นะครับ เอ่อพี่น้อง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง ร้านอาหารสินธรสเต็กเฮ้าส์ ที่ได้เอื้ออำนวย ภารกิจที่ดี ซึ่งท่านเองก็เสียสละ สถานที่ ทั้งน้ำทั้งไฟที่เราจะต้องใช้ประโยชน์ แล้วก็จะได้ละหมาดร่วมกันในวันนี้นะครับ ช่วงบ่าย ก็จะมีการบรรยายต่อเพราะว่าสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณใหญ่เนี่ยมีทั้งหมด สิบสัญญาณ ซึ่งแต่ละสัญญาณเนี่ยมันมีรายละเอียดเกี่ยวข้อง กับสัญญาณต่างๆนี่มากมายพอสมควร แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ทนายกรีมปานภา นะครับซึ่ง เป็นเจ้ากี้เจ้าการแล้วก็เหนื่อยมากนะครับในการที่จะได้ อะไรนะให้มีภารกิจดีๆแบบนี้นะครับ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ภารกิจดีๆแบบนี้เนี่ยคงอยู่ต่อไป จนกว่า ยีแอนจะตายจากดุนยานี้ไป จนกว่าทนายกรีมจะถึงอาญัลของอัลลอฮ์ แต่ถ้าเกิดทนายกรีมถึงอาญัลของอัลลอฮ์แล้วเนี่ยลูกชายของท่าน ชื่อมุบารอกนะครับคุณมุบารอกปานภานี่ก็จะได้สารงานต่อ แต่ก็เชื่อมั่นว่าเมื่อ ยีแอนของเราเนี่ยถึงอาญันของอัลลอฮ์นี่ไม่ได้แช่งนะ เพราะว่าศาสนาอิสลามเนี่ยเขาไม่มีคำว่าแช่งนะ เรื่องอาญันของอัลลอฮ์นบีพูดแม้กระทั่งวันแต่งงานเนี่ยนบีเอาอายะห์กุรอานที่พูดถึงความตายเนี่ยมาพูด ผมเองเคยถูกตำหนิที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนั้นมีการแต่งงานกันมุอัลลัฟทางฝ่ายชายแล้วก็มุสลิมะของเราทางฝ่ายหญิง เราก็ยกอายะห์กุรอานดังที่นบีได้ยก วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนอย่าได้ตายนะ จนกว่าจะได้เป็นมุสลิมผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์ซะก่อนอย่าตายนะ อธิบายเรื่องความตายโอ้โหหลังจากนั้นลงมากินอาหารข้างล่างพูดกันแซดเลยอะไรมันงานมงคลมาพูดถึงความตาย ก็เลยต้องขึ้นเวทีข้างล่างอีกครั้งหนึ่งอธิบายในเรื่องนี้ เพราะหลักการอิสลามพูดถึงความตายนะพูดทุก ทุกวาระ ไม่ว่าจะเป็นยิ่งเป็นงานมงคลนี่ต้องพูดเลยว่ามีความสุขเลยอย่านึก อย่าลืมความตาย อย่านึกถึงความสุข ความ อร่อยอร่อยในดุนยานี้เพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผมได้สามารถที่จะอธิบายให้ความเข้าใจกับพี่น้องอย่างต่อเนื่องจนกระจบจนกระทั่งจบ นะครับเรื่องที่จะได้พูดคุยกับพี่น้องในวันนี้นะครับก็เราขอมาอัพพี่น้องด้วยถ้าหากว่า ผมเอง อาจจะมีความเข้มข้นไม่เหมือนอาจารย์ มูริดนะครับซึ่งแกมีความชำนาญมากแล้วก็มีความช่ำชองเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับอาจจะเข้มข้นน้อยกว่าเขาอาจจะสร้างความเข้าใจให้แก่พี่น้องได้ไม่มาก แต่ก็ยินดีนะที่พี่น้องจะได้ โทรศัพท์พูดคุยปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องที่จะได้พูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะ ไปถึงสัญญาณใหญ่วันกิยามะห์เนี่ยอยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่า สัญญาณวันกิยามะห์นี่ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัญญาณเล็กๆอีกสัญญาณหนึ่งเนี่ย ระบบการปกครองคอลิฟะห์นี่จะกลับมาบนโลกดุนยานี้อีกครั้งหนึ่ง อัลลอฮฺอักบัรน่าชื่นชม และตอนนี้มันก็น่าจะถึงยุคใกล้แล้วนะที่ คอลิฟะห์ ระบบคอลิฟะห์จะเกิดขึ้นกับประชาชาติอิสลามอีกครั้งหนึ่ง เพราะท่านนบีบอกว่า ยุคนบีหมดไปแล้ว อัลลอฮ์ให้ยุคคอลิฟะห์เกิดขึ้นยุคคอลิฟะห์หมดไปแล้วคอลิฟะห์แปลว่าผู้สืบแทนท่านนบีนะหมดไปแล้วอัลลอฮ์ให้กษัตริย์ กษัตริย์ในยุคหนึ่งจะอาธรรม ขูดรีดกักตุน กอบโกยคดโกงทรัพย์สินของราษฎร แต่ยังไม่รุนแรงถึงขั้นฆ่าฟันชีวิต หลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ให้กษัตริย์ยุคนั้นนะหมดไปแล้วก็จะมากษัตริย์มาอีกยุคหนึ่ง จะเป็นผู้นำเป็นกษัตริย์ที่รุกรานชีวิตของราษฎร เดี๋ยวนี้มีหมดแล้ว คาบสมุทรอาหรับ ประเทศอาหรับประมาณยี่สิบสองประเทศ ทุกประเทศเลย ผู้นำรุกรานเข็นฆ่าชีวิตราษฎร โดยเฉพาะในอียิปต์เป็นหมื่นคน ในซีเรีย หลายหมื่นคน ที่เด็กจะต้องสังเวยชีวิตไปกับผู้นำที่อาธรรมรุกรานกับชีวิตของราษฎร ซุมมะตะกูนุคีลาฟะตันอาลามินฮาจินนูบูวะ หลังจากนั้นอัลลอฮ์จะให้คอลีฟะห์กลับมาบนโลกดุนยาแก่ประชาชาติอิสลามอีกครั้งหนึ่ง ผมว่ามันก็ใกล้แล้วนะ ตอนนี้เกือบทุกประเทศเลย รุกรานชีวิตผู้คนทั้งนั้น อันนี้พูดถึงประชาชาติอิสลามนะ รุกรานชีวิตผู้คนทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นหะดีษบทนี้เนี่ย อุลามะรอบๆกษัตริย์เนี่ยไม่กล้าแปล พอแปลแล้วเนี่ยมันเสียวไส้ อำนาจ ตำแหน่ง ศักดิ์ศรี ทรัพย์สมบัติ มันจะไปไหนอะนบีบอกเอาไว้ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้น นี่คือสัญญาณวันกิยามะห์ อันนี้สัญญาณเล็กๆ ไม่ใช่สัญญาณใหญ่ สัญญาณวันกิยามะห์มีสองประเภท หนึ่งสัญญาณเล็ก สัญญาณเล็ก มีประมาณ อุลามะขัดแย้งกันบางคนประมาณห้าร้อยสัญญาณ บางคนประมาณสามร้อย ผมรวบรวมดูจากหะดีษที่ซอฮีฮ์นี่ประมาณร้อยกว่าสัญญาณ ตอนนี้เกิดขึ้นหมดแล้ว ยกเว้นสัญญาณบางอย่างเท่านั้น ที่ยังไม่เกิดขึ้นเป็นสัญญาณเล็กๆ ตัวอย่างเช่น นบีบอกว่า จะมีภูเขาทองคำ ผุดขึ้น กลางแม่น้ำยูเฟรติส ในประเทศอิรัก คนที่เข้าไปแย่งชิงความมั่งคั่งร่ำรวยจากภูเขาลูกนี้ ร้อยคนเนี่ยจะรอดแค่คนเดียว ติสอาวติไซน เก้าสิบเก้าคนนี่ตาย จะเข้าไปแย่งชิงกัน ที่ไหนแม่น้ำยูเฟรติส แม่น้ำฟูรอต แม่น้ำยูเฟรติสก็อยู่ในประเทศอิรัก อันนี้เป็นสิ่งที่นบีของเราเนี่ยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้สัญญาเล็กๆอย่างนี้ยังไม่เกิด แล้วก็มีอีกหลายๆสัญญาณ แต่วันนี้เราไม่เจาะเล็กเรื่องสัญญาณเล็กนะ เอาเอาสัญญาณใหญ่ แต่ว่าอยากจะให้ดูตัวอย่างสัญญาณเล็กนิดหนึ่งก่อนจะไปถึงสัญญาณใหญ่ และพี่น้องว่าจริงไหมลองดูนะ หนึ่ง ผู้คนเนี่ยจะแข่งขันกันสร้างมัสยิดกันอย่างโอ่โถงใหญ่โตแล้วก็วิจิตรการตา แต่คนเนี่ยเขาเรียกว่าคอรอบุญ มันจะเสียหายในเรื่องคนที่จะไปมัสยิด คนจะไปมัสยิดกันน้อย แต่มัสยิดสร้างกันนะพี่น้องลองดู อัลลอฮ์ แต่ละมุม แต่ละโดม โดมเป็นโดมนึงละสามสี่ล้าน ห้าล้าน นี่มัสยิดอันนี้ อยู่ที่ไหนอ่ะ มาเลเซีย สร้างกันทั้งหมดเนี่ย ใช้งบประมาณหลายพันล้านบาท แล้วก็มัสยิดในพุทธาจายา มัสยิดสีชมพู ที่เป็นหินอ่อนสีชมพู ใครไปใครก็อยากไปเที่ยว ผมก็เคยเข้าไป พอไปแล้วละหมาดไม่คุชัวโอ้โหมันสวยหมด ทุกอย่างสวยหมดเลยละหมาดไม่คุชัว แต่ว่าคนละหมาดเนี่ยบอกตรงๆว่า ประมาณซอฟหนึ่ง บางวักตูไม่มีเลยแม้แต่คนเดียว นบีบอกว่าวิจิตรการตาการก่อสร้างจะองโถงแต่ว่าคอรอบุญ มินันนาสเอากามากอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายความว่าเสียหายประชาชนไม่ค่อยจะเข้ามัสยิดนี่ก็เป็นสัญญาณวันกิยามะห์สร้างกันสวยงามมากแต่ละมัสยิดเนี่ยพันล้าน หมื่นล้าน เช่นในมัสยิดที่พุทธจายาเนี่ยมัสยิดสีชมพูเนี่ยโอ้โหสร้างด้วยหินอ่อนสีชมพูทั้งหลังเลยแล้วก็ใหญ่โตอลังการมาก พี่น้องไปนั่งปุ๊บนี่นะมันจะมีเซอะไรเลเซอร์นี่ยิงมาที่พี่น้องแย่มือปั๊บน้ำไหลพอหดมือปั๊บน้ำหยุดโอ้โห วิจิตรการตามากเข้าไปในไฟมันอาราอารามบอกตรงๆว่าละหมาดไม่คุชัว นะ ผู้ชายจำนวนจะน้อยลง ผู้หญิงมีจำนวนมากขึ้นวันนี้ก็เป็นสัญญาณวันกิยามะห์เนี่ยพี่น้อง เห็นไหมผู้ชายนะมาไม่ถึงแถบผู้หญิงล่อไปสองแถบข้างหลังเริ่มผู้หญิงอีกแล้วอัลลอฮ์ นี่วันนี้ในวันสัญญาณวันกิยามะห์ที่เห็นได้ชัดเลยและผมไปบรรยายที่ไหนก็ตามแต่พี่น้องสัญญาณวันกิยามะห์ เกิดขึ้นอย่างดาดดื่นผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชาย อันนี้ อันนี้เป็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอัลลอฮ์ จะให้จำนวนของผู้หญิงน่ะมากขึ้น ใกล้ๆวันกิยามะห์จริงๆเปอร์เซ็นต์ระหว่างผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยหกสิบต่อหนึ่ง หกสิบต่อหนึ่ง สู้ไหวไหม หกสิบต่อหนึ่งอัลลอฮ์นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจที่นบีบอกว่าผู้หญิงเนี่ยฉันไปเห็นมาแล้วอยู่ในนรกเยอะ ไม่ใช่พวกเรา จบไหม จบอัลลอฮ์เชิญผมไปพูดที่ภูเก็ตเชิญไปพูดที่ปัตตานีอาจารย์ลงมาอธิบายหน่อยสิผู้หญิงก็สงสัยกันใหญ่แล้วนบีบอกได้ยังไงอ่ะหะดีษมีถูกต้องครับหะดีษสายรายงานถูกต้องอิหม่ามมุสลิมได้บันทึกเอาไว้ผู้หญิงจะมีมากในนรกมากกว่าผู้ชายก็ง่ายนิดเดียวไม่ใช่พวกเราปะล่ะไม่ใช่พวกเรามันก็ไม่เกี่ยวกับเราเลยใช่ไหมเพราะจำนวนผู้หญิงเนี่ยมันจะ มากกว่าผู้ชายหกสิบต่อหนึ่ง และมุสลิมะ ที่คุมฮิญาบเคร่งครัดในศาสนาเนี่ยมีสักกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ ใช่ไหมเนี่ยมีพวกเรานี่แหละฮัมดุลิลลาห์ขอดุอาให้เป็นชาวสวรรค์ไม่อามีนอีกแล้วอามีนอัลฮัมดุลิลลาห์ เดี๋ยวไม่อามีนลงนรกกันหมดเลยยุ่งเลย ขอดุอาให้เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ พี่น้องลองสังเกตดูไปถ่ายรูปที่ไหนมาก็ตามแต่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงจะถ่ายนะถ่ายรูปนะพี่น้องตอนเนี้ย ตอนนี้เริ่มพูดกันแล้วนะในแคนาดาเริ่มพูดในอังกฤษเริ่มพูดกันว่าเราจะจ้องไปถ่ายรูปคนที่รวมตัวกันเยอะๆที่ไหนก็ตามแต่พอมานับปั๊บเนี่ยผู้หญิง จะมากกว่าผู้ชายนะพี่น้องลองดูนะ อันนี้ไม่ได้เชียร์สีนะ ลองนับดูลองสังเกตดูผู้หญิงจะเยอะกว่า เห็นไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ย ผู้หญิงจะเยอะกว่า นี่ก็ไม่ใช่เชียร์สีนะ เห็นไหมผู้หญิงทำไมนะเยอะกว่า อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สัญญาณอันเนี้ยค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นอันนี้สัญญาณเล็กๆนะ ทำซินาจะแพร่หลายในสังคมมนุษย์ลูกซินาจะเกลื่อนสังคมอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน พี่น้องโอ้โหเรื่องสภาพความเสื่อมโทรมของสังคมวันนี้เนี่ยพี่น้อง พี่น้องไม่เป็นผมเนี่ยพี่น้องไม่รู้หรอกว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างในสังคม มุสลิมาบางคนเมื่อวานนี่พูดที่สินธรเสร็จเรียบร้อยแล้วมุสลิมาบางคนโทรมาร้องไห้สะอึกสะอื้น อัลลอฮ์อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนทะเลาะกับสามีสามีจับลูกมาฟันคอ ตาย เขาบอกว่าพ่อทรพีฆ่าลูกข่าวเมื่อต้นปีประมาณมกราคมเมื่อวานนี่ถูกตัดสินว่าติดคุกตลอดชีวิต แล้วฉันเนี่ย ไม่ได้ทำมาหากิน แล้วฉันเนี่ยมีลูกอีกสองคน ลูกคนโตพ่อฆ่าไปแล้วพ่อมันก็อยู่ในคุกปวดใจอย่างมากไม่รู้จะปรึกษาหารือใครใครจะช่วยเหลือ มุสลิมาอีกคนหนึ่ง อินนาลิลลาห์พี่น้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์หน่อยซีนาจะแพร่หลายรู้ไหมเนี่ยมาเอาเป็นตัวอย่างตรงนี้ ซีนาจะแพร่หลาย อาจารย์หนูเนี่ยไม่อยากจะอยู่ในดุนยา ไม่อยากจะอยู่ในดุนยาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรอ่ะ สามีมายอมรับว่าไปนอนกับแม่ยายมาหลายครั้ง ซีนาจะแพร่หลาย ซีนาจะแพร่หลายไม่นึกมาก่อนเลยว่า สามีเราถ้าเกิดขึ้นกับเราเป็นยังไง นี่สังคมของเราเกิดแบบนี้แล้ว มุสลิมเราครับ มุสลิมเราครับ ไม่ใช่มุสลิมคงไม่โทรมาถามผมหรอก <laughs> เป็นมุสลิมอัลลอฮ์ แล้วหนักไปกว่านั้นผมโดนโดนเคสหนักๆ